สวัสดีครับ พบกับช่วงอาหลานสายแหลกครับ วันนี้อาหลานคู่นี้นะครับ เจอกันทีไรนะครับบรรลัยทุกทีครับ เราเคยมาร้านนี้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ร้านปิด วันนี้เราโทรเช็คแล้วครับ ร้านเปิด ยังไงเพื่อนๆตามเราไปชมด้วยนะครับ ว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า
เราไปจอดลงข้างหน้าเขาก็ได้มั้ง
ร้านคำเขื่อนแก้ว ไม่ได้เขื่อนคำแก้ว
นั่นไง
อืม อันนี้นะครับจะเป็นร้านอ่าในเมืองทอง ลูกสาวบอกอร่อยครับร้านนี้ เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูนะครับ รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาหลานคู่นี้นะครับ ก่อนที่ท้องจะแตกตายก่อนนะครับ
ร้านนี้อะไรอร่อยเหรอครับ
อร่อยทุกอย่างค่ะ
อร่อยทุกอย่าง
อืม
ดีทุกอย่าง
อย่างนั้นอย่างนั้น เอ่อ ต้องนำเสนอให้อาสักเมนูหนึ่งที่คืออะไรครับ
เอางั้นพี่คะ ที่นี่แนะนำเมนูอะไรบ้างคะแบบ recommend
recommend
ที่ว่า
อะไรอร่อยทุกอย่าง
อะไรทุกอย่าง
ไม่ไม่มีมีหลายอย่าง
กะเพราเนื้อก็ได้นะ ผมว่า
ตอนเนื้อน่องลายใช่ไหมครับ
อันอันนี้นี่ปกตินี่เปิดเปิดวันไหนบ้างคะ
กะเพราเนื้อน่องลาย
เปิดจันทร์ถึงเสาร์ครับ
อัน
วันอาทิตย์วันอาทิตย์ช่วงนี้หยุด
ตั้งแต่กี่โมง
อ่าฮะ
เพราะว่าพนักงานไม่พอ
อ๋อเปิดกี่โมงอะคะ
อืม
เพราะว่าเขาไปตั้งแต่ก่อนโควิดไม่กลับกลับมาไม่ได้สี่คนก็เลยยาวเลย
อืม
อันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมง
เปิดสิบเอ็ดโมงครับ
สิบเอ็ดโมง
ใช่ครับครัวครัวปิดสี่ทุ่ม
จนถึงกี่โมง
สี่
สี่ทุ่ม
ประมาณสี่ทุ่มโดยประมาณ แต่สามทุ่มครึ่งไม่มีเขาเก็บแล้วครับ
ครับ
วันนี้
ต้องรีบสั่ง
ลูกค้าก็จะนั่งประมาณห้าทุ่มไม่เกินเที่ยงคืนครับ
วันนี้ที่เรามาเนี่ยวันอังคาร
อ่าใช่
ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ฉัน
ก็ยังดี
ฉันนึกว่าเสาร์อาทิตย์
มาทีไรไม่เคยเจอเลย
วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันเดียวครับที่หยุด
อ๋อ
มาหลายรอบแล้วค่ะ
ไม่ได้กินสักที
ปิดไม่ได้กินสักทีปิด
เอาละครับ
ครับ
หืมมีปิดด้วยฮะ
ใช่มา
ก็น่าจะอาจจะมาวันอาทิตย์อ่ะ
น่าจะ มาเป็นวันอาทิตย์
อ๋อถ้าถ้าไม่วันอาทิตย์ก็
น่าน่าจะประมาณวัน
เมื่อก่อนผมเมื่อก่อนร้านจะเปิดทุกวันเลย เพราะว่าเด็กสลับกันทุกคนสลับกัน แต่ตอนนี้มันไม่พอฮะ
อัน
อืม
อันนี้เมนูเมนูที่แนะนำเนี่ย
แล้วหา ก็เมื่อกี้แนะนำอะไรนะเนื้อน่องลาย
เนื้อน่องลาย
ผัดกะเพราเนื้อน่องลาย
แล้วมา
มีไก่อะไรนะคะเมื่อกี้นะไก่
ไก่
ใช่ตะไคร้
ไก่เออไก่ไก่ไก่
ไก่แล้วตะไคร้
ตอนเนื้อถ้าทานพร้อมกับพริกไทยอ่อนก็
อ้ำอ้ำ
อืม
เยอะมีหลากหลายอยู่เหมือนกัน
เยอะจัด
สั่งคนละอย่างสองอย่าง
อันนี้กี่อย่างแล้วคะ
ห้าอย่าง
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 เดี๋ยวเปลี่ยนให้
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
โอเคครับ
เฮ้ยอันนี้น่ากินจังเลยปลาหมึกนึ่งมะนาว
ผมเพิ่มมะนาว
ปลาหมึกนึ่งมะนาว
เหรอ
อืม
ก็มาดิสั่งดิกินหมดเลยตอนเนี้ย
เอาปลาหมึกนึ่งมะนาวค่ะ
ผมกินอยู่เดียว
นี่มีขาหมูเยอรมันด้วยนะ
เฮ้ยอย่างนี้อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งหนักไป
มันจะหนักไป
หมูนึ่งมะนาวด้วยนะครับ
เอาแบบ
เอาเนื้อน่องลายครับ ไก่ทอดตะไคร้ตำไทยเผ็ดๆยำกระเฉดกุ้งสดปลาดุกฟูผัดขี้เมาปลาหมึกนึ่งมะนาว
ครับผมขอบคุณครับ
มีข้าวไหมครับ รับข้าวไหม
ข้าวเหนียวว่ะข้าวเหนียวว่ะ
ข้าวเหนียว
ไม่มีข้าวเหนียวอะไรบ้างนะคะข้าวเหนียว
ก็มีข้าวเหนียวอย่างเดียวครับ
อ่าของผมเอาข้าวเหนียวหนึ่ง
ข้าวเหนียวนึ่งธรรมดา
แล้วก็
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวสวยขนมจีน
เป็นสอง
สาม
หนูไม่เอา
สามข้าวเหนียว
สามครับ
ข้าวเหนียวสาม
เนื้อสัตว์
ครับ
แล้วส้มตำของพี่ไม่สั่ง
มีตำไทยเผ็ดแล้วนะครับ
ไม่เผื่อเขาจะพี่จะกิน
ปูปลาร้าแมวอะ
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าตำลาว
เออ
เอาอะไร
ตำปู
เออ อืมตำมะม่วงค่ะเอาตำมะม่วง
มะม่วงอะไรครับปูปลาร้า
ตำมะม่วงมะม่วงอะไร
มะม่วงไม่ใส่ปลาร้านะคะเอาใส่
ใส่กะปิ
ปู
กุ้งสด มีกะปิไหมคะ
ตำมะม่วงกะปิ
ตำมะม่วงกะปิใส่กุ้งสดค่ะ
อ่าฮะโอเคเอาตัวนี้
โอเคครับผม
ครับ
โอเคครับ
ปลาดุกฟู
ปลาดุกฟู
หรือเปล่า
ปลาดุกฟูย่าง
เมื่อกี้เราสั่งอะไรวะปลาดุก
ใช่
ไม่เราสั่งปลากระพงราดน้ำปลา
น่ะมันมันเหมือนปลาดุกฟูนั่นแหละพี่มันเหมือนปลาดุกฟูอะแหละ
เหรอ
ใช่แต่ถ้าชื่อเต็มเต็มไม่ไม่จำไม่ได้แต่
อ่ะทองอีก
เดี๋ยวก่อนปลาดุกปลาดุกอะไรวะปลาดุกใส่พริกไทยดำไม่รู้ไม่รู้เมนูเนาะ
อะไรปลาดุก
เขามีเขามีไอ้นี่ด้วยนะปลาทับทิมทอดสมุนไพรแล้วก็ปลานิลเอ้ยปลานิลนึ่งแจ่วปลานิลนึ่งแจ่วก็น่ากิน
หลายอย่าง โอ้ยมันน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะเราไม่ได้หิว
หิว
ปลาดุก
นะ
ขี้ขี้
เราไม่
พี่
เมา
ได้หิว
น่ะไม่
เราไม่ได้หิว
จริงดิ
ปลาดุกฟูขี้เมา
เออใช่เมื่อกี้ปลาดุกฟูขี้เมา
เออเออนั่นน่ะนั่นแหละปลาดุกฟูอะไรสักอย่าง
เออปลาดุกฟูขี้เมา
เออ
อะไรนะ
จิ้มจุ่มอ่าฮะ
อันนี้มันเป็นเซตเหรอหรือว่ายังไง
มันมันเป็นเซตหรือว่าสั่งต่างหากอะไรไง
เป็นเซตเลย
เป็นเซตก็มีอ๋อ
ถ้าสั่งจุ่มก็จะมีผักมีมีครบชุด
อ๋อแล้วถ้าจะเพิ่มอะไรก็เป็นต่างหากได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเออเอา
ผักเนื้ออะไรก็ได้เลย ชุดเท่าไหร่นะคะชุดเท่าไหร่นะคะ ประมาณสองร้อยกว่าบาท อ๋อจำไม่ได้หน้าหน้าไหนเอ่ย
หน้าไหนเอ่ย
ไม่เป็นไร
เออ เอาออกมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอช้อนส้อมอีกชุดหนึ่งด้วยนะแบบลักษณะเป็นแบบรากเสารากเนี่ยไม่ได้
บรรยากาศร้านนะครับ
เขาก็เลยแนะนำว่าต้องใช้เป็นเนี่ยเป็นเดมอนก็คือบนรากแปดหมื่นห้าเริ่มต้นที่แปดหมื่นห้า
จิ้มจุ่ม
แปดหมื่นห้าก็ยังไม่รวมเอ็กซลงเอ็กซเรย์นู่นนี่นั่นเลยใช่เลย
นี่คือไก่เลยนะอ๋อไก่ไก่ทอดขมิ้น
ไก่ทอดอะไรนี่แหละ เออ
หืม
ขมิ้นกินได้นะอันเนี้ยหนูเคยกินกับ
เอากินดิกินดิ
อ๋อนี่ขมิ้นเหรอนึกว่าฟาง
ใช่
เนี่ยนะ
ใช่ขมิ้น
ขมิ้นมันเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไปทอดนะ
ใช่โอ้
อ๋อ สมุนไพรไง
ไหนขอลองขอชม
อะไร
ขอชม
ลองเลยเหรอ
เออกินเลยเอากินเลยโอ้โหไม่นั่งหาโต๊ะเล็กเลยนะมึงทีได้ยังไง
ขมิ้นไง
เล็กไปไหมคะ
เนี่ย ได้ไงเนี่ย
อ่ะถือไว้ ถือไว้
โต๊ะมันเล็กไปเลยอ่ะนี่ยังไม่
โต๊ะถ้าจะไม่พอวางนะคะ
มันมันมันหมดยังวะอาหารอะ
ยัง
จริงอะ
อืม ก็ไอ้นี่หนึ่งใช่ไหมนี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขาดอีกสามสี่อย่างเพราะทั้งหมดเราสั่งไปหกอย่าง
ขาดอีกสี่เหรอ
ไม่ไม่เราสั่งหกและไอ้นี่อีกหนึ่ง
ก็เป็นเจ็ด
ถูกไหม
ใช่เจ็ด
เจ็ดอย่าง
แล้วตอนนี้มันมาเท่าไหร่มามา
เดี๋ยว
สามมาสามอีนี่ยังไม่รวมเนี่ยเอามาสี่
ไก่ เดี๋ยวไก่สมุนไพรเนี่ยตะกี้เนี่ยกินแล้วเป็นไงมั่ง
อร่อยมาก อร่อยมากเลยแหละขอบอก
เหรอ อันนั้นคืออะไรเนี่ย อันเนี้ย
อันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ น้องบูมนี่เรียกอะไรนะคะ
อะไรขมิ้น
ขมิ้น
ขมิ้น
อืมขมิ้น
ไม่เคยเห็นขมิ้นทำอย่างนี้นะคะ
ขมิ้นขปูน
ขมิ้น
เอาเลยเอาเลยกินเลย
ขมิ้นกับปูน นี่ยำยำกระเฉดกุ้งสด
เฉด
ผมว่านะรีบกินเลยดีกว่ามันจะได้มีที่วาง
อร่อยมาก
เออ นั่นดิ
อืม
เราต้องกินนะ
ถ่ายหมดยังถ่ายเลยกินแล้ว เดี๋ยวค่อยคุยที่เรื่องกระดาษฟัน กินก่อน เดี๋ยวไม่มีที่วาง นี่วันหลังนะนี่ ถ้าเรามากินข้าวนะมันต้องเลือกโต๊ะใหญ่กว่านี้นะ
ใช่เมื่อกี้หนูเลือกโต๊ะใหญ่แล้วค่ะโต๊ะนู้นแล้วกัน
ก็เมื่อกี้เลือกตัวใหญ่
น่าเอา ไม่มันอยู่ตรงกลาง อืม
คือว่าเพื่อ
อร่อย เป็นไงครับรสชาติ
โอเคครับไม่ได้ครับแต่แต่จะได้นะ
เผ็ดดี อ้าวลืมไปนี่ยังไม่ได้เข้าช่วงอาหลานสายแหลกเลยอะ
อะไรอะ
อะ
อะไรนะฮะ
ยังไม่ได้เข้าช่วงอาหลานสายแหลกเลย
วันนี้ พบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง
อ๋อนี่เลย
อาหลานสายแหลกของวัยรุ่นหนีเที่ยวค่ะ
อ่าอะไรสายอะ อืม
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละ
ลงคอไปแล้ว
อืมอร่อยอะ
นี่แหละปลาดุก้
โอ โอ้ยอะไร อันนี้คือ
โอ้นี่ไอ้นี่นี่หว่าที่บูมสั่งอะไรนะปลาหมึกเลยนะ
ปลาหมึกนึ่งมะนาว
เดี๋ยวดิเอาไงเนี่ยวางดิเอาวางดิ
อันนี้อะไรกะเพรา
ไม่ใช่ไอ้นี่กะเพราเหรอ
ไอ้ กะเพราน้องลายป่ะ
ไม่ใช่อันนี้คืออะไรนะคะปลาดุกฟูที่เมา
ขอไปดูปลาดุกขี้เมา
เอาวางวางเลยอืม
คือหามาทุกร้านเลยนะคะเป็นตำมะม่วง
พี่คุยว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยครับ ใช่ใช่ใช่ก็ครับครับคือโทรไลน์ไปก่อนแล้วไม่มีคนรับก็เลยโทรเข้ามือถือครับ
กุ้งสด แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยมีกะปิ ส่วนใหญ่จะเจอแต่
ครับครับครับ
ตำมะม่วงเฉยๆแต่ว่าร้านนี้เขามีกะปิด้วยค่ะ
ครับผมครับ
อืม
ครับครับ
อืม
คือดี
สุดยอด
เปรี้ยว
อืม รสชาติอร่อย
แล้วก็ตามด้วยนี้
ก็
นั่นเลย ฉีกแล้วหั่นเออ นั่นแหละ เออ โอ้โห มันใหญ่ไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็อยู่ในท้องแล้ว
ค่ะ
เอาเอาแค่ก้านเดียวพอ น้องบูม เออ นั่นแหละ
ใช่แหละนี่อะขิงแล้ว
อืม
พอละ
นั่นแหละ เดี๋ยวแยงๆมันลงไปก่อน
ใช่น้องบอสบอกว่าตอนเนี้ยคิวของเขาเต็ม
โอเค ใส่ผักบุ้งเลย
แล้วก็ ตอนเนี้ยนี่งงแล้วว่างานน่ะ มีอยู่ที่นี่หลายงานมากเลยพี่
อืม โอ้โห
ตีคันตัวนี้งงไปหมดแล้วตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วก็แก้เยอะเนี่ย
อือหือ พอ อันนี้อะไรครับพะเนื้อน่องลาย อ๋อครับ ขอบคุณครับ
แล้วเปิดเนื้อหาข้อความ เออ
อืม เนื้อน่องลาย
อืมเนี่ยแก้ แก้ปก
ไม่มันมันต้องเอาน้ำมาคลุกกันก่อนป่ะ
ไม่รู้หนูไม่รู้
ไม่เอาละ
อะปกติเขากินยังไงคะเนี่ย
อืมตีเข้ากันแล้ว
เมื่อมันตีเข้ากันไม่ได้มันมีเปลือกไอ้นั่นอยู่ฮะ
จะเอาหอยลงก่อน เอาหอยลงก่อน
อืม
อืม
ก็ต้องเอาหอยลง แล้วใส่ผักไปเต็มเลย
หอยลงน้ำไปแล้ว หอยลงน้ำนั่นแหละ แล้วก็เอาไอ้นั่นน่ะ ตีเออ
เหมือนโคคาไอ้อะไรนะเหมือนเลือดเพชรอะ
เรือนเพชรอืม
บุม
เอาทำอย่างนี้ปะคะ
ทำไงก็ได้อะคนเลย
เอาเอาตะเกียบอย่างเงี้ยลูกน้องบูมเอา
ช้อนเชิญเออ
นะ
ตะเกียบอย่างเงี้ยเออ
ทำไม่
นั่นแหละก็คลุก
ระวังเอียงระวังเอียงทรงวิทย์ทรงวิทย์เอียง
ไม่มีมีไม่ไม่เออ
อย่างเงี้ยเหรอ
เอาช้อนนี่เดี๋ยวช้อนเออแล้วก็คนคนให้เข้ากัน
นี่อันน้องบูมช้อนอะเออ
มันมันมีไอ้นั่นอะอ่า
นั่นแหละเออ
แล้วเราใส่ส้วมมันมาทีเดียวเลยเหรอ
ไม่สิ
แล้วแต่จะซุ่มหรือว่าจะลวก
ลวกลวกดิ
ได้หมด
เราลวกเลย
เดี๋ยว
ลวกไม่
เดี๋ยว
ก็หอยหมด
ได้แล้วมันต้องใส่
อย่าซ่วม เออ
เดี๋ยวหอยหมด
งั้นเอาไข่เทก่อน
นี่ที่ลวกไง
เออเออ
อืม
อืม
เทไข่แค่เนี้ย ต้องช่วยกันสี่คน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตับลวก
โอ้โอ้โอ้ตับร่วงตับร่วงโอเค
ตับลวกตับลวก
พอละมาเดี๋ยวไม่ได้กิน
ทุกคนลุ้นมากเลยอะการสับปลาหมึก
นั่นแหละ
อะไรนะปลาหมึกนึ่งมะนาวเหรอ
ปลาหมึก
ใช่
เออ
อะลองดู
อะครับ
ขอบคุณค่ะ
อะลองกินดิเป็นไง
มันต้องลองชิม เดี๋ยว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 ใจเย็น
แต่ว่าร้านนี้รสชาติมันโอเคหมดแหละ
ใช่ไหม
อืม
บอกแล้ว
เป็นไง
โอ้
สุดยอด
รสจัดเลยอะ
เหรอ
นี่บอกคราวหน้าต้องสั่งต้องต้องโต๊ะต้องโต๊ะใหญ่จริงๆนะเนี่ย
อันนี้นะ
อืม
อะไรนะปลาดุกปลาดุก
อืม
ปลาดุกอะไรนะ
ปลาดุกผัดขี้เมา
ปลาดุกผัดขี้เมากินกับไอ้นี่
อืม อันนี้เอาออกมาเลยนะเอาว่าเอา
ปลาดุกฟู
แม่กินไหมคะ
ผัดขี้เมาเอ้ย
เออ นี่อร่อยมากเลยอะเอา
เอาวะ
อันนี้
เอาค่ะ
นี่เอานี่ไปกินเนี่ย
อะไร มันก็เลยอ่อน อุ้ยเห็นไหมล่ะ
เอ้ยเสียง ว่าแล้ว
มะนาววินเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่วินแบบ
โดนปะวะไม่โดน
ไม่มันไป
มามาฝั่งนี้
ไม่โดน
ทางนี้มันมาทางนี้
เหรอ
เสียงเธอแปลกๆนี่
เอากระดาษที่เขียนได้แปลกๆเอาละกู
เผ็ดจัดไง
เอาละกู
เผ็ดจัดไงเสียงแปลก
เผ็ดไง
อืม
เนี่ย พอดูแล้วมันดูได้อันเดียวอ่ะ แล้ว
ถ้าเพื่อนๆมีร้านที่อยากจะแนะนำเรานะครับ ยังไงเขียนคอมเมนต์ลงมาข้างล่างนะครับ ว่าร้านไหนอร่อย เราจะลองไปชิมครับ
ฮะ
อาหลานคู่นี้พร้อมที่จะไปชิมนะครับ
แค่อันเดียวให้มาดูอัน
ยังไงเพื่อนๆแจ้งมานะครับ สอเลยอะ
อะไรนะ
ตาสอมองน้อง
เฮ้ออ่าผู้ชายไม่มองผู้หญิงได้ไงวะ
อ่ะสรุปครับ
สรุป
เป็นยังไงอาหารร้านนี้
อ๋ออ่านี้ก็โอเคครับ
อร่อยค่ะ
นี่ให้กี่ดาว
โอ้ย
ห้าดาว มีหกดาวก็ให้หกฮะ
มีมีมีห้าดาวก็ห้าดาวเลยดีกว่ามั้ย
เออ
เออ
อร่อยมาก น้องบริการดีค่ะ พนักงานน่ารักบริการดีมาก
นี่ เอาเอาน้ำแข็งว่า
พนักงานบริการดีมาก
พอที่แล้วก็
พอที่ตักค่ะ
โอเคเลย รสชาติคือดีชอบถูกปาก
เอ่อเพื่อนๆมาทานได้นะครับ ที่ร้าน
คำเขื่อนแก้ว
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 นะครับโอเค งั้นขอปิดคลิป
โอเค ปิดจ็อบ
ปิดคลิปเลยค่ะ
อาหลานสายแหลกนะครับ
อะไรใช่แล้ว
แหลกลาน
พบกันใหม่นะคะ กับร้านหน้าค่ะ เราจะไปที่ไหนกันเดี๋ยวคอยตามดูกันนะคะ
อ่าคอยติดตามดูนะครับ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย